สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่รักในกีฬาฟุตบอลและรักในการลงทุนทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมเดอะนัทอีกแล้วครับ แน่นอนว่าจะต้องมีทัศนฟุตบอลดีๆ มาฝากพี่ๆทุกท่านเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอย่างแน่นอนครับ และสำหรับวันนี้ครับ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ คู่แรกครับ อยากให้มองไปที่ศึกสเปนครับครับ เป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดจะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนครับของทางด้านเซบีย่านั่นเองครับ ซึ่งเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยเป็นทางด้านแอตเลติโกมาดริดที่ดูเหนือกว่าตลอดเลยครับ และสำหรับฟอร์มช่วงหลังของแอตเลติโกมาดริดเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งทีมครับที่สามารถรักษาฟอร์ม และรักษามาตรฐานของทีมไว้ได้เป็นอย่างดีครับ ส่วนทางด้านเซบีย่าเองครับช่วงหลังเองเนี่ยถือว่าคาดหวังอะไรไม่ค่อยได้เลยครับ และในเกมล่าสุดเนี่ยก็โดนทางด้านคิโรนาครับตบมาถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งครับ วันนี้เนี่ยเดินทางมาเจอกันในช่วงเวลาที่แอตเลติโกมาดริดสามารถรักษาฟอร์มไว้ได้แบบนี้ และยังกุมความได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองด้วยครับ และที่สำคัญครับต้องบอกว่าแนวรุกของแอตเลติโกมาดริดเองช่วงหลังเนี่ยถือว่าจัดจ้านมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอองตวนกริซมันครับหรือว่าโมราต้าครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับมองดูนะครับว่าความได้เปรียบที่เหนือกว่าทุกมุมทุกด้านของแอตเลติโกมาดริดแบบนี้เซบีย่าไม่น่าจะต้านทานไหวครับ ให้เลือกมองไปที่แอตเลติโกมาดริดได้ครับได้เลยครับ เชื่อว่าจะเอาชนะได้อย่างน้อยๆสองประตูครับ คู่ที่สองครับให้เลือกมองไปที่ เอฟ เอ ครับกันได้เลยครับ ก็วันนี้ครับเป็นทางด้านของบรอนซ์มัตเองนะครับจะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของสวอนซีครับทีมที่มาจากลีกที่ต่ำกว่านะครับเจอกันทีไรเนี่ยเป็นทางด้านบอร์นมัธเองครับที่ทำได้ดูดีกว่าตลอดเวลาเลยครับและสำหรับวันนี้ครับบอร์นมัธเองได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองด้วยครับและฟอร์มช่วงหลังของบอร์นมัธเองเนี่ยถ้าไม่นับนะครับเกมที่สะดุดแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์และเกมล่าสุดที่แพ้กับลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างสวอนซีเองครับในลีกของตัวเองเนี่ยก็บอกว่าผลงานไม่ค่อยจะคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่และวันนี้เนี่ยออกมาเล่นในบททีมเยือนด้วยมองดูนะครับว่าเกรดบอลเนี่ยต่างกันแบบนี้นะครับน่าจะต้านทานบอร์สมัตไม่ไหวนะครับคู่นี้ครับให้เลือกมองไปที่บอร์สมัตได้เลยครับบอร์สมัตน่าจะเอาชนะสวอนซีได้อย่างน้อยสองประตูครับ คู่สุดท้ายครับที่น่าเลือกมองสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับก็ไปลุยกันที่ศึกเบลเยียมครับกันได้เลยครับพี่ๆครับเป็นทางด้านของยูเนียนเซนกิลอยครับจะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของอันเดอร์เลตครับซึ่งผลงานที่เคยเจอกันมาเนี่ยเจอกันเมื่อไหร่ก็ตามแต่เจ้าถิ่นเนี่ยมักจะทำได้ดูดีกว่าเสมอครับแต่มาดูในเรื่องของฟอร์มปัจจุบันครับมองว่าฟอร์มของอันเดอร์เลตในช่วงหลังเองเนี่ยเป็นหนึ่งทีมที่ไม่หมูครับและวันนี้ครับมาเจอกันในถิ่นของยูเนียนเซนกิลอยก็จริงครับแต่มองว่าฟุตบอลคู่นี้ครับสามารถออกได้สามหน้าครับศักยภาพของทีมในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่ครับขออนุญาตซื้อใจสองมุมครับซื้อไปที่มุมเสมอครับและซื้อใจไปที่อันเดอร์เลตนะครับอาจจะมีโอกาสเอาชนะนะครับผมในส่วนของยูเนียนเซนกิลอยได้ด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ครับเลือกมองไปที่อันเดอร์เลตได้เลยครับมองว่ามีโอกาสที่จะยันเสมอเจ้าถิ่นได้ในเวลา เก้าสิบ นาทีครับและนี่คือทั้งสามคู่ครับกับฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่น่าเลือกเชียร์เลือกมองครับ แล้วก็ฝากพี่ทุกท่านไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ทัศนฟุตบอลดีๆแบบนี้ครับรวมไปถึงแนวทางในการลงทุนครับก็สามารถเข้ามาในครอบครัว เก้าหนึ่ง Sport Club ของนัทได้เลยนะครับก็ทางเข้าเดี๋ยวนัทจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนะครับหรือแอดมาได้เลยครับที่ แอท เอ็น ที หนึ่งหนึ่งหนึ่ง รับรองว่าชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้นัทขออนุญาตลาไปก่อนและเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับฝากติดตามนะครับช่อง YouTube ของนัทด้วยแล้วก็ติดตามผลงาน TikTok นะครับร่วมคอมเมนต์พูดคุยกดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ